พระเจ้าบอกว่าเราตั้งเจ้าไว้เป็นกองทัพ ที่จะมีเจ้าเป็นผู้ที่จะเป็นแม่ทัพ และพระเจ้ากำลังเร้าหัวใจว่าความกลัว ไม่ได้มาจากวิญญาณของพระเจ้า ข้าพเจ้าเห็นความคิด ว่าเจ้าคุยกับพระเจ้าว่าเราลูกจะทำอย่างไรให้ลูกนั้นมีการเจิมที่สูงขึ้น มีของประทานที่คมขึ้น เมื่อไหร่ลูกจะพูด และเราเห็นท่านเปรียบเทียบ ตัวท่านเองกับ คนที่กรุงเทพมหานคร พระยาเวห์บอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ skill และทักษะ แต่เราจะรับรองเจ้าทุกครั้งที่เจ้าเปิดปากและหยิบไมโครโฟน ทุกครั้งที่เจ้าหยิบไมโครโฟน ทุกครั้งที่เจ้าพูดพระนามและเชิญวิญญาณของเรามา ไม่ว่าเจ้าจะพูด ภาษาอะไรก็ตาม พระยาเวห์บอกว่าเราจะมาตามที่เจ้าขอ จงบากบั่นทำงานหนักเพื่อจิตวิญญาณของพระเจ้าต่อไป ภายในปี 2027 ข้าพเจ้าเห็นอาคารใหญ่ แล้วมีคนเข้าออกอยู่ประมาณ 1,500 คน 1,200 คน แล้วท่านจะเป็นผู้นั้นที่จะตั้งคริสตจักรมากมาย ท่านไม่ได้ถูกเรียกมาเป็นศิษยาภิบาลท่านถูกเรียกมาเป็นอัคร ทูตของพระเจ้า พระเจ้าตรัสอีกว่า คนที่จะกบฏต่อเจ้า เราจะทำให้เขาหลงรักและให้เกียรติเจ้า เขาจะสวามิภักดิ์ต่อเจ้า เพราะพระองค์บอกว่าเราไปกับโมเสสอย่างไรเราจะไปกับโยชูวาแบบนั้นถ้าเราไปกับแชมป์ไบโรแมนอย่างไรเราจะอยู่กับเจ้าแบบนั้นทุกที่ที่ไปมันจะแหวกออกให้กับเจ้า เพื่อเจ้าจะได้รู้ว่าเราเป็นพระเจ้า และตั้งเจ้าไว้เพื่อทำการยิ่งใหญ่ในเชียงใหม่ โอ้ yes Lord ผมได้ยินคำว่ามั่งคั่งมาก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  เยลัน <laughs> เจ้าจะจับมือด้วยกันกับ อาจารย์นรินทร์และอาจารย์นิน เป็นผู้ที่จะสำแดงให้รู้ว่าการเป็นหนึ่งเดียวกันมันเป็นอย่างไร กายเดียวกันเขาเจ็บเจ้าเจ็บด้วย เจ้าโดนข่มเหงเขาก็เจ็บกับเจ้าด้วย ไม่มีการแข่งขัน วิญญาณของคนจะรอด เป็นศิษยาภิบาลเหรอครับ อ๋อ โอเค ลืมตาได้ไหมครับ โอเค ผมไม่แน่ใจว่าพี่มีอาการเจ็บป่วย บ้างไหม หรือแข็งแรงดี 100% เหรอ โอเคเรื่องของความดันเรื่องของ สุขภาพไม่มี ขอพระเจ้าปกป้องชีวิตของท่านและสุขภาพของท่าน ผมประกาศว่าจะไม่มีการเจ็บป่วยที่ตกลงมาจากบรรพบุรุษ เราหักล้างคำแช่งสาปทั้งสิ้น และเรา ผมขอเผยพระวจนะ ที่ท่านนั้นจะเก็บเกี่ยวผลแห่งความซื่อสัตย์ต่ออาจารย์กำพล ท่านสัตย์ซื่อ และท่านก็รับใช้กับอาจารย์กำพลมาอย่างเอาจริงเอาจัง พระเจ้าบอกว่าอีกเพียงแค่อึดใจเดียวท่านจะเห็นสิ่งที่ท่านประสงค์ที่จะเห็นในการทะลุทะลวง และผมเห็นภาพ ผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่รักผู้นำ และในอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่มันควรจะเป็น คุณรู้ว่าผมหมายความว่าอะไร ผมไม่ได้บอกคริสตจักร นี้มีเท่านั้นแต่ทุกที่มีหมด แต่แม้กระทั่งท่านเห็นความอ่อนแอ ท่านก็ยังปกป้องและสัตย์ซื่อ ต่อผู้ที่เลี้ยงดูและสร้างและเป็นพ่อฝ่ายวิญญาณของท่าน พระเจ้าบอกว่าเราจะดูแลครอบครัวของท่าน เราจะเลี้ยงดูท่าน ด้วยการเงินที่ครบบริบูรณ์ เพราะเหตุท่านซื่อสัตย์ พระยาเวห์จะสำแดงตัวแก่ท่านทั้งสองคนและมากกว่าเดิม เราประกาศหักล้างโรคภัยไข้เจ็บหรือโรคทางกรรมพันธุ์ผมไม่รู้เป็นโรคทางมันเป็นโรคหลอดเลือดหรือโรคความดันผมไม่รู้มันมายังไงแต่เหมือนกับเป็นคล้ายๆกับ เส้นเลือด ในร่างกายที่มัน